เพนกวิน เพนกวิน เพนกวิน
ทำความผิดก็ยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ถูกต้อง แต่ทีนี้เราก็ต้องการขอให้ความปลอดภัยกับเด็กด้วย แล้วก็ความยุติธรรมกับเด็ก ๆด้วยนะคะ ว่า ของบางอย่างที่มันไม่ถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
เชิญครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่การแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอะไรต่างๆมันเป็นอิสระที่พูดได้ทำได้
ผมประกาศเบื้องต้นนะครับ ไอ้ที่แน่นอนคือตอนนี้เพนกวินอยู่ทางด้านในนี้แล้วแน่นอนครับ
แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ถูกกล่าวหาอะไรต่างๆก็เป็นความก็ควรจะได้รับความปลอดภัยนะคะ
เพราะฉะนั้นเราจะติดตามข่าวอยู่ตรงนี้นะครับ
เพราะว่าเด็กมีในนั้นมีตำรวจเต็มเลย แล้วมีเด็กอยู่ไม่มีเด็กอยู่3 คน อย่างเงี้ยมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย เนาะ เด็กเด็กไม่รู้เรื่องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ที่จริงวันนี้เราไม่ตั้งใจว่าเราจะถูกจับแม่ก็ไม่ได้พกอะไรมา ก็มาแต่ตัวเนี่ย แต่ว่าก็จะเข้าไปอยู่กับ เขาถ้า แต่เขาสัญญากับแม่นะเขาบอกแม่ว่าทำได้ให้แม่เข้าไปอยู่ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีบิดพลิ้วอะไรอีกก็แสดงว่าเขาผิดบิดพลิ้วกับแม่
มีการแจ้ง
เพราะว่าแม่จะไม่ยอมปล่อยลูกแม่ไปอยู่ในที่ที่มันแบบ ที่เราไม่รู้ว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นมีอะไรขึ้น
หมายจะมีการ
แต่เขาบอกแม่แล้วว่าให้แม่เข้าเป็นพยานนะคะเขาบอกให้แม่ว่าเขาตอนที่เพนกวินน่ะ วันนี้กวินที่จริงแล้วกวินน้องนัทแล้วก็นิวแล้วก็ฟ้านะคะเขามามอบตัวเดินทางมอบตัวที่สตช.แล้วทีนี้น้องนัทเนี่ยไปกับแม่แม่มาเป็นเพื่อนน้องนัทเรายังไม่ทันต้องลงรถเลยตำรวจก็จับตัวนัทไปที่จริงแล้วแบบมาคลองห้าทีนี้เราก็เลยบอกว่าโอเคเราติดต่อทนายให้มาที่นี่ก่อนแล้วกวินตอนนั้นยังมาไม่ถึงพอกวินมาถึงกวินเข้าไปรายงานตัวนะคะไปอะไรเงี้ยปุ๊บ แล้วเขาก็พากวินมาเขาเรียกอะไรตามกฎหมายมาเหมือนก็แจ้งข้อกล่าวหาอะไรอย่างเงี้ยกับของที่คลองห้า
ตรงท้องที่
ทีนี้เนี่ยเขากำลังจะบอกกวินว่าเขาจะเอากวิน ไปไว้ไปสอบสวนที่ตชด.นะคะก็อยากจะฝากกวินก็ฝากบอกมาว่า ให้ช่วยแบบพ่อแม่พี่น้องช่วยจับตาดูก็ความปลอดภัยของเขาและเพื่อนๆเด็กๆนะคะเพราะว่าอย่างน้องนัทเนี่ยคืออยู่ดีทำไมถึงไม่มารอพร้อมกันหิ้วตัวเด็กไปเลยไม่รอกันทั้งที่เด็กก็มารายงานตัวซึ่งเมื่อกี้เนี้ย ไม่อยากบอกไม่รู้พูดแล้วจะถูกผิดกฎหมายไหมแต่ในสำนวนเหมือนที่เขาเขียนน่ะ
ลองดูลาดเราครับเพื่อนๆครับเราติดตาม
กวินไม่ยอมคือเขียนว่าเราหลบหนี ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าเด็กๆไม่หลบหนีเดินทางด้วยตัวเองไปมอบตัวแต่ในสำนวนไงเขียนว่าเด็กหลบหนี
อย่างกระชั้นชิดนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาจะเอาเพนกวิน
เชิญครับเชิญครับ
ไปสอบสวนที่ตชด.ก็งงอยู่เหมือนกันนะ มาถึงที่นี่ไปสอบสวนที่ตชด.มันไม่สอบสวนที่นี่ไม่รู้มันมีอะไรที่มันแฝงอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่าก็เลยอยากจะให้กวินและเด็กๆอะค่ะก็ฝากให้แม่มาบอกให้เพราะมีแม่เป็นผู้ใหญ่คนเดียว กับอยู่กับเด็กๆพวกนั้นอะไรเงี้ยก็ ฝากให้มาบอกว่าให้พ่อแม่พี่น้องช่วยจับตาดูความปลอดภัยของพวกเขาด้วยนะคะเพราะว่าในตชด.เนี่ย เราก็ไม่รู้เนาะแม่ไม่รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตัวแม่เองอะแม่ก็ถามอยู่ตัวแม่เองแม่จะเข้าไปด้วยแม่จะไม่รู้จะให้เข้าไม่ให้เข้าแต่แม่ก็จะเข้าไปอยู่กับเด็กๆทุกคนไม่ใช่ไปดูแลกวินคนเดียวเนาะไปดูแลเด็กๆอื่นเพราะว่าเด็กๆคนอื่นพ่อแม่เขาอาจจะอยู่ห่างไกลหรืออะไรเหมือนเดิมที่เราดูเพื่อนลูกก็คือเหมือนลูกเราทุกคนก็เหมือนลูกเราเราก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่จะเข้าไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ฝากเพนกวินบอกว่าให้ฝากกวินบอกว่าขอให้พี่น้องช่วยจับตาดูฝากความปลอดภัยของพวกเขาด้วยเพราะว่าอย่างที่เราไปดูตชด.มันเป็นอะไรที่
แล้วทาง
มันเป็นที่เขาเรียกอะไรมันจะเป็นไนท์แมร์เป็นอะไรที่เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน นะคะแล้วแม่ก็จะพยายามที่จะสื่อสารมาให้เนาะถ้ามีอะไรก็ติดต่อแต่ว่าจะพยายามสื่อสารเท่าที่แม่ทำได้ นะคะ
แล้วทนายอยู่ไหมคะแม่ทนาย
แม่อย่าไปใกล้นะคอขอ
วัน
เดี๋ยว
อยู่ไหมคะ
นี้
อ้วก
ทนายอยู่ที่นี่คนหนึ่งแล้วก็มีทนายไปอยู่กับน้องนัทที่ตชด.ซึ่งระหว่างทางอย่างเงี้ย
ใกล้มากทั้งอ้วกทั้งขี้เลย
แม่ก็ต้องคอยติดต่อทนายคนอื่นด้วยว่าเอ๊ะข้อกฎหมายนี้ใช่หรือไม่อันนี้ถูกต้องไหมใน written ที่เขียนมาเนี่ยใน สำนวนที่เขียนมามันใช่ไหมต้องแก้ไขลูกต้องระวังอะไรคือเด็กอ่ะ
ระวังรถนะคะ
เด็กเขาไม่ได้มี อะไรว่าเขี้ยวเล็บหรือหลบเหลี่ยมหรืออะไรเงี้ยที่แบบไม่รู้คำกฎหมายรู้ของตำรวจอย่างเงี้ยอย่างที่ตรงนู้นมาเราก็เขียนสำนวนก็เขียนแล้วว่าเรามารายงานตัวแต่มาที่นี่เขียนสำนวนว่าเราหลบหนี อะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ตำรวจก็มาเถียงกับแม่คนหนึ่งขนโล้นๆ มาเถียงกับแม่ว่าก็ตามจับตามมาหลายวันแล้วจับหลายวันเด็กก็เถียงไปเลยว่าผมไม่ได้หลบหนีไปไหนผมไม่ได้หนีไปไหนเขาก็หาว่าเราหลบหนีซึ่งเป็นพยานได้ว่าเด็กไม่ได้หลบหนีเพราะแม่อยู่กับเด็กไม่ได้หลบหนีอยู่เฉย
จะหนีทำไมคะ
เด็กไม่ได้หลบหนีอะไรเลยก็ต้องไปมีทนายเขาคุยกันอันนี้แม่ยังไม่ได้คุยกับทนายทนายเขาคุยกันแหละว่าต้องขอประกันตัวอะไรยังไงเมื่อไหร่เนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝากเพนกวินและฝากเด็กๆด้วยนะคะทุกคนเลย
แล้วก็ตอนนี้เครื่องมือสื่อสารของเพนกวินโดนยึดหมดแล้ว
ยังไม่ได้คุยกับลูกเลยเนาะว่าคือตอนนี้เราก็ใช้เครื่องมือของแม่อย่างเดียวเพราะของแม่ยังไม่ถูกยึดเนาะ เด็กของเด็กของลูกนี่แม่ยังไม่ได้ดูอะไรก็ของแม่อย่างเดียวอะไรเงี้ยก็มีอะไรก็ติดต่อ
ที่นี่ก็จะมีทางฟ้า
มาเราก็จะพยายามสื่อสาร